สมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบประเทศไทยจัดงานพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สาเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเอกชนนอกระบบเครือข่ายสมาคมศึกษาเอกชนนอกระบบประเทศไทยภายใต้สังกัดสํานักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสอชอกระทรวงศึกษาธิการประจําปี2563ณหอประชุมครุสภา,ากระทรวงศึกษาธิการโดยได้รับเกียรติจากดกรกนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกล่าวเปิดงานพร้อมมอบโล่ให้กับโรงเรียนเอก ส่วชนนอกระบบที่มีผลงานการจัดการศึกษาดีเด่นและมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สําเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเอกชนนอกระบบปี2563จํานวน1,000คนพร้อมด้วยนายธลิตประสานสอนรองเลขาธิการสํานักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนโดยนายพรชัยพิสารสิทธิ์กุลนายยสมาคมการศึกษาเอกชนนอกระบบประเทศไทยกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ทั้งนี้ดกรกนกวรรณวิลาวันยังได้ให้โอวาทแก่นักเรียนเอกชนนอกระบบที่จบการศึกษาในครั้งนี้ขอให้นําความ สำเร็จนี้ไปประกอบอาชีพอย่างสุจริตมีคุณธรรมเพื่อตนเองสังคมส่วนรวมประเทศชาติต่อไปในนามของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการต้องขอขอบพระคุณโรงเรียนนอกระบบนะคะที่มีความเข้มแข็งและได้กรุณาจัดการศึกษาและมีคุณภาพแบ่งเบาภาระของรัฐบาล เติมเต็มในมิติหลายหลักอาชีพอันนี้คือการมุ่งเน้นที่จะเสริมทักษะไม่ว่าจะเป็นรีสกิลไม่ว่าจะเป็นอัฟสกิลทาให้ประชาชนท,ที่หลากหลายและต้องการโอก,กาสได้รับโอก,กาสและได้รับการพัฒนาตนเองต่อยอดและก็มีงานทำอย่างมากเราได้ดาเนินการนโยบายในลักษณะถึงกศนสอนอว,ว้าวและสอชอว,ว้าวมาได้ระดับหนึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นมิติตัต้งแต่ดิฉันได้เข้ามารับตําแหน่ง มีการบูรณาการทำงานร่วมกันระ,ระหว่างในต้องเรียนว่าในการศึกษาของกอศนก็มีโรงเรียนนอกระบบของสอชไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการสร้างเสริมที่จะมีวิทยากรทั้งมาอุทิศตนโดยไม่คิดมูลค่าเลยแล้วก็เข้ามาช่วยสอนในลักษณะที่งบราชการนั้นไม่สามารถที่จะ จ่ายค่าจ้างให้กับบุคลากรในอัตราที่สูงโดยเฉพาะอัตราของกศนชั่วโมงละ200บาทเท่านั้นแต่โรงเรียนนอกระบบได้มาเสริมเติมเต็มด้วยหัวใจอันเป็นจิตสาธารณะนำวิทยากรที่มีคุณวุฒิประสบการณ์มากมายถ้าถ้าตีเป็นค่าในการที่ค่าตอบแทนบางทีก็ชั่วโมงละหลายพันบาทแต่โรงเรียนนอกระบบได้กร,รุณามาสนับสนุนงานของกศนเป็นอย่างดียิ่ง ตอนนี้สถานการณ์ของโควิดได้คลี่คลายไปในทางที่ดีการร่วมมือร่วมใจบูรณาการร่วมกันจะเป็นมิติแห่งความยั่งยืนและก็จะมีความชัดเจนในในช่วงเวลาอันใกล้เราวางแผนร่วมกันไว้และก็จะวางแผนให้เป็นระบบที่จะวางงานว่าเราจะไปทำที่ไหนอย่างไรได้เข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ How do you feel about being the representative of Thailand to go and compete in the final round for KGL Um, I will be competing in Greece, in Europe, so at a place where there's so much cultural exchange and there will be a huge variety of people and students from all over the world. So it's a privilege and an honor to be able to represent Thailand at this international level. And you haven't actually introduced yourself? What's your name and where you're from? And any um, advice for those who would like to attend the next year's competition? So my name is Chindanai Um I'm from Thailand. So my advice to anybody who would want to compete in this competition would be to just do your best you don't have to be an, a genius at english because these competitions are at your CFR, cefr cambridge english level so just do your best and determined and always practice practice english Every day, and you'll get there. Uh, the Cambridge English assessment is one of the most viable tests that you can take because of how it's supposed to represent four main factions of speaking English, or at least the four factions that represents the integral idea of speaking English. Writing, speaking, listening, and reading are all represented in one singular test, which means that the student can represent their own uh, linguistic capabilities and they can evaluate themselves on their strengths and weaknesses. The Cambridge English test is. Supposed to be an eternal testament to your own capabilities, which means that the test results won't uh, expire and it results in those tests being a representation for job opportunities or it could also be put into your portfolio as a display of your linguistic talent. Finally, the Cambridge English test is supposed to be internationally regarded as. A test qualified by a world-class university. This results in a test being recognized globally and it allows for you to converse and utilize the test results as an opportunity for you to connect to the world. Thank you. So hello, my name is My nickname is Bob. I am nine years old. I come from SISB International School. I am in People. Today I'm Gara. Cambridge English A 2 level certificate. I'm so proud and I'm so happy that I got a certificate in today. So every time that I go somewhere my dad would always want me to speak English and explain it in English. Also when there's a new teacher coming to teach education I am the one who tests the teacher. When we work in our day, everything Almost people that have work in English, so it's easy. And I really like to learn English. When i grow up, my mom pass English. I will test English more harder i will work at English harder. Thank you. <music>